สวัสดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืมอย่า กิน สบายแล้ววันนี้จะได้นอนหลับฝันดี ตั้งใจให้ อืมบ้านนี้มีสองสองสาวอยู่ด้วยกันนะเสน่ห์แรงเนาะกับข้าวหลายหลายมีแต่ผู้บ่าวมาให้กินจนบ่ทันค่ะ ขอบคุณเด้อก็คือดินอนตั้งตีสามพยายามทำให้ได้ก็เลยโอ้ยอมแพ้เลยเออนี่แหละยอมแพ้ เนี่ย ยายกินเขาก็ยังแม่อ๋อจะได้รักษาคะแนน ได้ได้อืม
อุตส่าห์ช่วยอยู่ว่า
เอ ออุตส่าห์ช่วยก็ช่วยกันให้แต่ละหลอดฟังเด้อก็จะไปช่วยคือกันใส่ใส่หมู
อืม
ใส่ข้าวควา
แกงอ่อมแกงอ่อม
อร่อยเออออมมันออมนะคะก็คือดินอนตั้งตีสามพยายามทำให้ได้ก็เลยโอ้ยยอมแพ้เลยเออนี่แหละยอมแพ้ เนี่ย ยายกินเขาก็ยังแม่ ขั้นตอนที่สองต่อไปก็ทำวิธีแบบ มีไลฟ์สดอะไรอย่างนี้แหละค่ะรักษาไอ้ เพื่อที่ทำให้ถึงหกหมื่นหกหมื่นนาทีเนี่ย ย่ากินข้าว อืมอืม เออกินข้าวกับแคนแคนจะกับแคนแล้วนักหนา <laughs> แคนไข่กับบน เมื่อกี้นี่ไปให้ร้านเนาะแม่เนาะนี่ย่ากำลังกำลังกินข้าว ข้าวเช้าเนี่ยว่าแต่สายไปหน่อยจะสี่โมงแล้วเนี่ย นั่งกินข้าว เรียนได้แต่เราก็ไม่เสียงานประจำเนาะใช่ไหมล่ะแม่ อืมงานประจำเอองานประจำมีเวลาว่างเราก็มาทำค่ะ
ไม่ได้เสียงาน
มีเวลาเพราะว่า
รักเพื่อนบ้านก็ไม่รักตนเอง
เพราะว่าไอ้ทำทำคลิปเนี่ย น่าจะได้เกือบเดือนกว่าๆที่ตั้งที่ทำแบบจริงๆจังๆนะแต่พอเห็นยอด ย่ากินข้าว อืมอืม เออกินข้าวกับแคนแคนจะกับแคนแล้วนักหนา <laughs> แคนไข่กับบ สวัสดีตอนสายๆเด้อจะมาบอกข่าวดีสำหรับ เราสองคนอยากกับลูกสะใภ้โอ้สบายหัวแล้วค่ะ
มะม่วง
อยากแกกินเขาก็มะม่วงเลยมะม่วงรับเงินนี่แหละ คุณจะเป็นลมนั่นนี่ <laughs> เขาน้ำก็ไม่ได้กินนี่ เออเมื่อกี้ออกไปหาหลานให้หลานเขาทำให้โอ้เรียบร้อยสบายหัวโล่งแล้ว นู่นนี่นั่นผู้เสียภาษีเสียภาษีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ต่อไปก็อ๋ออย่าทิ้งกันเด้อเดี๋ยว ถือว่าถือว่าเข้ามาถึงทางแล้วเนาะมีมีค่าใช้จ่ายเนาะแต่ละคนแต่ละครอบครัวก็มีภาระ แตกต่างกันนี่แหละ เรียนเฟซบุ๊กดีกว่าเรียนเรียนที่ซื้อตัว ของ ของยาแกขึ้นเยอะเนาะก็เลยเออตั้งใจเลยเว้ยอยากจะ จะจะทำให้มันให้ให้มันมีรายได้เข้ามาในในบ้านในครอบครัวเนาะแม่เนาะที่ได้มีเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วกินข้าวกันไหมอยู่จะกินข้าวสามทีสี่ทีเลยยังไม่ได้กินสักทีเลย โอเคเด้อก็คือดินอนตั้งตีสามพยายามทำให้ได้ก็เลยโอ้ยอมแพ้เลยเออนี่แหละยอมแพ้ เนี่ย ยายกินเขาก็ยังแม่ สวัสดีตอนสายๆเด้อจะมาบอกข่าวดีสำหรับ เราสองคนอยากกับลูกสะใภ้โอ้สบายหัวแล้วค่ะ <laughs> กินข้าวคำใหญ่โพด
มันดิ
เออหน้ามึงนู่นนี่นั่นผู้เสียภาษีเสียภาษีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ต่อไปก็อ่ะเมื่อกี้นี่ไปให้ร้านเนาะแม่เนาะนี่ยากำลังกำลังกินข้าว ข้าวเช้าเนี่ยว่าแต่สายไปหน่อยจะสี่โมงแล้วเนี่ย นั่งกินข้าวสี่อย่างหุ่นเด้ มีคนเอามาให้ ขอบคุณเด้อผู้ที่เอากับข้าวมาให้ ข้างนอกก็เหมือนฝนจะตกเลยค่ะเนี่ยลม กินอย่างเดียว
พอแต่มีคนเอามาให้
อืม เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายสวัสดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืมอย่า กิน เรียนได้แต่เราก็ไม่เสียงานประจำเนาะใช่ไหมล่ะแม่ อืมงานประจำเอองานประจำมีเวลาว่างเราก็มาทำค่ะ
ไม่ได้เสียงาน
มีเวลาสี่อย่างคุณเด้ มีคนเอามาให้ ขอบคุณเด้อผู้ที่เอากับข้าวมาให้ ข้างนอกก็เหมือนฝนจะตกเลยค่ะเนี่ยลมแรงเลยเนี่ยมืดมืดครึ้มๆเนี่ย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าช่วงบ่าย จะได้ออกไปขายของบ่ยังไม่รู้เลยเนี่ยทำไปทำไป มาทักทายกันมาบอกข่าวดีค่ะทำเสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อเด้อค่ะนู่นนี่นั่นผู้เสียภาษีเสียภาษีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ต่อไปก็ ว่างเราก็มาทำ ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจเด้อรับเงินนี่แหละ คุณจะเป็นลมนั่นนี่ <laughs> ข้าวน้ำก็ไม่ได้กินนี่ เออเมื่อกี้ออกไปหาหลานให้หลานเขาทำให้โอ้เรียบร้อยสบายหัวโล่งแล้ว สวัสดีตอนสายๆเด้อจะมาบอกข่าวดีสำหรับ เราสองคนอยากกับลูกสะใภ้โอ้สบายหัวแล้วค่ะ สบายแล้ววันนี้จะได้นอนหลับฝันดี ตั้งใจอยู่ข้างหลังกันกดเอาค่ะกดเอา
ไม่กินกินได้คำเดียวไม่กี่น้อยกี่ใหญ่ก็สั่งมันสิ
เออเออเออ
ล้มไหล
เออเห็นข้างหลังว่าขนาดกองไอ้กองต้นมะม่วงอ่ะอ๋อจะได้รักษาคะแนน
บ่กินน้ำ
ได้ได้
อุตส่าห์ช่วยอยู่ว่า
เอ ออุตส่าห์ช่วยก็ช่วยกันให้ตลอดหลอดฟังเด้อก็จะไปช่วยคือกันนู่นนี่นั่นผู้เสียภาษีเสียภาษีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ต่อไปก็นะคะ กินพอให้มันมีแรง ลาบปลา กินลาบปลา สวัสดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืมอย่า ทำคลิปดีๆนะแม่เนาะหาคลิปดีๆมาทำดีบางทีนี้
อันนี้แก
อืม
แกยังเพิ่น
ไม่นี่นะ
อืม
เมื่อกี้นี่ไปให้ร้านเนาะแม่เนาะนี่ยากำลังกำลังกินข้าว
อืม
ข้าวเช้าเนี่ยว่าแต่สายไปหน่อยจะสี่โมงแล้วเนี่ย นั่งกินข้าว เรียนได้แต่เราก็ไม่เสียงานประจำเนาะใช่ไหมล่ะแม่ อืมงานประจำเอองานประจำมีเวลาว่างเราก็มาทำค่ะ
ไม่ได้เสียงาน
มีเวลาอ๋ออย่าทิ้งกันเด้อเดี๋ยว ถือว่าถือว่าเฮามาถึงทางแล้วเนาะอืม ยังก็กดทนดูสักหน่อยแล้วสักสามวินะคะแล้วก็ปัดนี้ <laughs> เธอก็ว่าอย่าใจดำเลยพยายามพยายามที่จะอัดวิดีโอยาวเนาะอืม ยังก็กดทนดูสักหน่อยแล้วสักสามวินะคะแล้วก็ปัดนี้ <laughs> เธอก็ว่าอย่าใจดำเลยพยายามพยายามที่จะอัดวิดีโอยาวเนาะของ ของยาแกขึ้นเยอะเนาะก็เลยเออตั้งใจเลยเว้ยอยากจะ อยากจะทำให้มันให้ให้มันมีรายได้เข้ามาในในบ้านในครอบครัวเนาะแม่เนาะ ที่ได้มีอยู่ข้างหลังกันกดเอาค่ะกดเอา
มันสิกินได้คำเดียวมันสิน้อยสิใหญ่ก็สร้างมันสิลงได้อยู่
เออเฮ้ยเออ เออเห็นข้างหลังว่าขนาดกองไอ้กองต้นมะม่วงอ่ะใส่ใส่หมู
มันกินน้ำ อืม
ใส่ข้าวควา
แกงอ่อมแกงอ่อม
อร่อยเออออมมันออมนะคะเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วกินข้าวกันไหมอยู่จะกินข้าวสามทีสี่ทีเลยยังไม่ได้กินสักทีเลย โอเคเด้อค่ะ กินพอให้มันมีแรง ลาบปลา กินลาบปลา เรียนได้แต่เราก็ไม่เสียงานประจำเนาะใช่ไหมล่ะแม่ อืมงานประจำเอองานประจำมีเวลาว่างเราก็มาทำค่ะ
ไม่ได้เสียงาน
มีเวลานั่นแหละค่ะไม่ทิ้งขว้างกันหรอกค่ะ มีเวลาก็จะเข้าไปดูเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจกันแล้วเนาะ
ต่างคนก็ต่างช่วยกัน
เอ อคนไทยคือกันเนาะนู่นนี่นั่นผู้เสียภาษีเสียภาษีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ต่อไปก็ แม่แม่แม่มันกินข้าวก็มะม่วงอืม มะม่วงหวานหวาน น้องสาวเอามาให้น้องสาวแม่เอามาให้ สวัสดีตอนสายๆเด้อเดี๋ยวมาบอกข่าวดีสำหรับ เราสองคนอยากกับลูกสะใภ้โอ้สบายหัวแล้วค่ะไหนนี่มะม่วง เนี่ยอยากจะกินข้าวก็มะม่วงเดี๋ยวคนคนเฒ่าเนาะนี่กินข้าวก็มะม่วง อันนี้ก็มีแกงขี้เหล็กมีลาบปลาโอ้มันนี่มีกับข้าวต่างสามแรงเลยเนี่ยมืดมืดครึ้มๆเนี่ย ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าช่วงบ่าย จะได้ออกไปขายของบ่ยังไม่รู้เลยเนี่ยมีมีค่าใช้จ่ายเนาะแต่ละคนแต่ละครอบครัวก็มีภาระ แตกต่างกันนี่แหละ เรียนเฟซบุ๊กดีกว่าเรียนเรียนซื้อตัว เด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วกินข้าวกันไหมอยู่จะกินข้าวสามทีสี่ทีเลยยังไม่ได้กินสักทีเลย โอเคเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วกินข้าวกันไหมอยู่จะกินข้าวสามทีสี่ทีแล้วยังไม่ได้กินสักทีเลย โอเคเด้ออ๋อจะได้รักษาคะแนน ได้ได้
อุตส่าห์ช่วยอยู่ว่า
เอ ออุตส่าห์ช่วยก็ช่วยกันให้ตลอดหลอดฟังเด้อก็จะไปช่วยคือกันก็คือดีนอนตั้งตีสามพยายามทำให้ได้ก็เลยโอ้ยอมแพ้เลยเออนี่แหละยอมแพ้ เนี่ย ย่ากินเขาก็ยังแม่อ่ะเมื่อกี้นี่ไปให้ร้านเนาะแม่เนาะนี่ย่ากำลังกำลังกินเขา
อืม
เขาเช้านี่ว่าแต่สายไปหน่อยจะสี่โมงแล้วเนี่ย นั่งกินเขา อยู่ข้างหลังอ่ะกดเอาค่ะกดเอา
ไม่กินกินได้คำเดียวมีกี่น้อยกี่ใหญ่ก็สั่งมันติดล้มไหล
เออเฮ้ยเออ เออเห็นข้างหลังว่าขนาดกองไอ้กองต้นมะม่วงอ่ะ
มันกินน้ำ
เพราะว่า
รักเพื่อนบ้านก็ไม่รักตนเอง
เพราะว่าไอ้ทำทำคลิปเนี่ย น่าจะได้เกือบเดือนกว่าๆที่ตั้งที่ทำ